สวัสดีนะคะทุกคนนะคะยินดีที่ได้รู้จักกันในวันนี้นะคะแล้วก็สัญญาว่านี่จะเป็นช่วงเวลา สิบ นาทีต่อจากนี้ที่น่าจะเกิดประโยชน์สำหรับท่านผู้ประกอบการแล้วก็เจ้าของกิจการทุกๆท่านนะคะวันนี้เนี่ยจริงๆเรียกว่าเอาตัวเองมาเป็น case study ให้กับเจ้าของธุรกิจเลยดีกว่านะคะเพราะว่าการที่พวกเราเนี่ยสามารถยืนหยัดแล้วก็ผ่านวิกฤตโควิดมาได้เนี่ยแปลว่าเราก็ไม่ธรรมดานะคะ ข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดเสื้อสูทออกมาเราก็คงจะมีแผลเวอะหวะเต็มไปหมดอันนี้จริงไหมคะ เนาะแปลว่าเราก็มีความรู้ทักษะพอตัวอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยคือตัวจอยเองจอยก็อยากจะมาแชร์เนอะว่าอุปสรรคอะไรบ้างแล้วกันที่จอยเจ็บร้าวผ่านมานะคะแล้วก็เราทำอย่างไรในการที่เราผันตัวเองนะคะจาก เอส เอ็ม อี เนี่ยเข้าสู่การทำ Digital Transformation แล้วก็อันนี้คือ journey ที่เรากำลัง ดำเนินธุรกิจต่อไปอยู่นะคะ ก็ ธุรกิจของจอยในวันนี้เนี่ยจริงๆก็อาจจะ เหมือนบางท่านบ้างหรืออาจจะแตกต่างแต่ว่าสุดท้ายในท้ายที่สุดลองตกตะกอนกันดูนะคะแล้วก็เอาสิ่งที่ตัวจอยเองประสบพบเจอลองปรับใช้ให้กับองค์กรของทุกๆท่านดู ธุรกิจของจอยเองเนี่ยจอยเริ่มต้นนะคะมาตั้งแต่เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาประมาณสิบสองปีจะเริ่มต้นเติบโตนะคะจากการทำสายของ corporate training นะคะแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะพอเราเจอช่วงของโควิดอะค่ะ training อะค่ะมันก็นิ่งสมชื่อเลยค่ะ คือ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเจ็บมากนะคะแล้วเราก็เรียนรู้ด้วยว่าโอเคมีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงทีนี้ในสายงานของธุรกิจที่จอยทำเนี่ยนะคะคือจากแผนร่างพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยร่างฉบับที่สิบสามเนี่ยก็ดีใจเป็นอย่างมากรัฐบาลเนี่ยก็มีเงินอัดฉีดเข้ามาแล้วก็บอกว่า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยจะเป็นช่วงที่รัฐบาลเองอยากจะยกขีดระดับความสามารถของผู้ประกอบการไทยรวมไปถึงศักยภาพของแรงงานไทยนะคะโดยคาดการณ์แล้วเนี่ยก็จะมีเงินสะพัดอยู่ในระบบเนี่ยประมาณ สองหมื่น ล้านแล้วก็ประมาณจำนวนคนที่จะต้องได้รับการอบรมหรือว่า training เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านคนเพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆห้าปีเนี่ยเขาก็จะมีสถิติเก็บขึ้นมานะคะว่าทุกๆห้าปีเองเนี่ยจะมี เอส เอ็ม อี เกิดใหม่ขึ้นมาประมาณ เจ็ดหมื่น รายนะคะแต่หลังจากนั้นหนึ่งปีเนี่ยมันจะถูกล้มหายตายจากไป คราวนี้ในเมื่อ เอ ไอ มาเขย่าโลกเนี่ยมันเกิดเรื่องของ ตัว Machine Learning ต่างๆหรือบางทีคำว่า Digital Transformation เองเนี่ยหลายคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าจริงๆแล้วการที่เราเข้าไปอยู่ใน e-commerce ต่างๆแปลว่าธุรกิจของเราในวันนี้มันเข้าสู่ Digital Transformation แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่ใช่นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจอยก็จะมีให้ทุกท่านเนี่ย ได้มีส่วนร่วมเล็กน้อยในการสแกนสแกน คิว อาร์ code นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายว่าอันเนี้ยมันคืออะไรนะคะ แล้วก็ทุกท่านเนี่ยสามารถนำไอเดียอันเนี้ยไปต่อยอดสิ่งอื่นๆ แล้วก็ธุรกิจอื่นๆที่ทุกท่านเนี่ยทำอยู่ได้อย่างไรบ้างนะคะ ในฝั่งของตอนที่เราเจออุปสรรคต่างๆเนี่ยนะคะ เราเจอ challenge อยู่เยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว data driven นะคะ ที่เราเนี่ยเก็บข้อมูลกระจัดกระจายมากนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มี data ที่มั่นมั่นคงแบบว่าเอาไปใช้ต่อยอดได้จริงๆอ่ะ คือหลายคนมี Data มาแต่ไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรต่อ มัน overwhelming มันล้นไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราเจอแล้วก็เป็น challenge อันหนึ่งนะคะ การเก็บอยู่แค่ในกระดาษหรือว่าอยู่ใน Excel อย่างเดียวแล้วเอาไปใช้ต่อไม่ได้ ไม่ได้เรียกว่าเป็นการใช้ data driven นะคะ จากบริษัท McKinsey เนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าการทำ personalized marketing เนี่ยทำให้คนซื้อหรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยตัดสินใจในการซื้อสินค้าของเรา แล้วก็ใช้สินค้าเราซ้ำแล้วก็มีส่วนในการที่จะทำให้ตัดสินใจซื้อบริการของเราเนี่ยสูงขึ้นอยู่ประมาณที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้องค์กรไหนยังไม่มี Data เป็นของตัวเอง ถือว่าพลาดนะคะ มันจะเข้าสู่กระบวนการทำดิจิตอลไม่ได้เลยนะคะ ข้อที่สองเลยก็คือเรื่องของ Ecosystem วันนี้ เอส เอ็ม อี ต้องลองถามคือจอยเนี่ยกลับไปถามตัวเองแล้วเคยเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อน ถ้าวันนี้เจ้าของผู้ประกอบการท่านไหน เห็นด้วยกับสิ่งที่จอยพูดเนี่ยหรือเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนเนี่ยช่วยพยักหน้าแรงๆกลับมาให้หน่อยได้ไหมคะจะได้รู้ว่าโอเคเราเนี่ยหัวอกเดียวกัน เริ่มต้นธุรกิจนะคะทำงานคนเดียวนะคะสไลด์ทำเองขายเองตามลูกค้าเองสอนเองแก้ปัญหาเอง จุกจิกจิปาถะรับสมัครสัมภาษณ์งานเองทำทุกอย่างเองหมดค่ะ มีใครเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ เป็นใช่ไหมคะ อ๋อจอยไม่ได้เป็นอยู่คนเดียวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในเส้นทางนี้ด้วยกันนะคะ ต่อให้เราเนี่ยบางทีเปิดบริษัทมานานกว่า ห้า ปี หก ปีแล้ว เราก็อาจจะยังวิ่งอยู่ในลูปนี้อยู่นะคะ จริงๆเนี่ยเวลาที่เราทำบริษัทแบบนี้ขึ้นมาแล้วอ่ะเป็น เอส เอ็ม อี ขึ้นมาแล้ว หน้าที่ของ ซี อี โอ เลยเนี่ยมันคือการหาเงินเข้ามา ในการหา lead ต่างๆเข้ามา แล้วก็ทำให้มีคนเนี่ยมีตัวตายตัวแทนเนี่ยมา operation ในงานของเราแล้วเราเนี่ยสร้าง system หรือระบบที่ดีในการทำงาน อันเนี้ยมันถึงจะทำให้เราอะสามารถ scalable ได้ แต่ก่อนหน้านี้ตัวจอยเองมัน scale ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ecosystem มันไม่มีค่ะ รายได้หรือว่าช่องทางเดียวของบริษัทที่เข้ามา มันเกิดขึ้นจากการที่ด้วยกำลังของเราเพียงคนเดียวจริงๆ ขายเองสอนเองแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วไหมเอาจริงๆ มันจะแบบมีเวลาเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางรายได้เนี่ยของการที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี เติบโตได้จริงๆแล้วอ่ะควรจะต้องมีมากกว่า สิบ ช่องทางด้วยซ้ำ วันนี้จอยอาจจะมาแชร์ tips แล้วก็ tricks เล็กๆ น้อยๆนะคะว่าเออเราจะทำยังไงให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันมีช่องทางในการที่จะหารายได้เข้ามาเพิ่มขึ้น การทำการตลาดสื่อประชาสัมพันธ์ธุรกิจที่จอยทำมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีสินค้าเป็นรูปธรรมอันจับต้องได้อะค่ะเราบริการเราให้ service กับลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราจะทำยังไงให้คนเข้าใจ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่า SME ทุกๆ องค์กรเนี่ยจะมีการให้ความสนใจในเรื่องการทำ people transformation ลูกค้าส่วนใหญ่ของจอยในวันนี้เนี่ยคือลูกค้าที่อยู่ในฝั่งของระดับ enterprise นะคะ เอาจริงๆ ใหญ่กว่าจอยทุกคนเลยทุกคนเอาจริง แต่ทำไมคนตัวเล็กๆ อย่างเราอะสามารถเข้าไปใช้บริการหรือให้บริการ กับปลาวาฬหรือผู้ที่เป็น เจ้าของน่านน้ำหรือเจ้าของท้องทะเลอย่างเนี้ย PostToday เอ ไอ เอส ธนาคารแต่ละธนาคารอย่างเงี้ยค่ะ การเป็น partnership ที่ดีเนาะคือคือคำตอบนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมารู้อันนั้นเองเนี่ยจอยควรจะต้องควรจะได้เข้าโครงการดีๆนะคะ ของจากสถาบันหลากหลายสถาบันเร็วกว่านี้ และจะเจ็บน้อยเจ็บน้อยกว่านี้เยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านวันนี้โชคดีมากจริงๆนะคะ ก็แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ พื้นที่สื่อประชาสัมพันธ์แบบนี้ด้วยที่ทำให้ SME สามารถมีที่ยืนได้แบบนี้นะคะ อันเนี้ยก็เป็น challenge ที่เจอสุดท้ายนะคะ challenge ที่เจอเรื่องของ differentiation หลายคนเนี่ยเป็นธุรกิจใหม่ๆนะคะ ก็ทุ่มแรงกายแรงใจเยอะมากเลยนะคะ ในการที่จะทำ product differentiation แต่เวลาทำออกมาแล้วมันไม่คมมันไม่ขาดอะค่ะ แล้วเราก็ลืมอีกหลาย ๆ อย่างด้วยว่า product มันไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะทำให้ธุรกิจเรา survive นะคะ อันเนี้ยจอยจะลงรายละเอียดแค่บางอย่าง ไม่ได้หมายความว่าทุก SME จะต้องมีทั้งหมดในสไลด์อันนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเรียงลำดับแบบนี้ด้วย บอกอย่างนี้นะ สำหรับ SME เนี่ย การทำแบรนด์มันแพงมากทุกคน แล้วมันใช้ระยะเวลา บางทีสายป่านเราอาจจะไม่ได้ยาวหรืออยู่ได้รอดขนาดนั้น อย่าลืมเรื่องของ Service นะคะ Service เป็น differentiation ที่ดีมาก แต่ Service อันเนี้ยมันหมายถึงว่าก่อนที่ solution ของเรามันจะไปเจอกับของลูกค้าหรือที่ลูกค้าเขาซื้อเราไปแล้ว เราค่อยไปถึงเรื่องของ Service อันนั้นช้าเกินไปนะคะ หมายความว่าวันนี้ถ้าลูกค้าเขายังไม่ไม่ได้ purchase เราแต่เขาเจอของเราแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็น product หรือเป็น service อะไรก็แล้วแต่ คุณต้องทำให้ลูกค้าเขาเข้าใจว่าเขาหาคุณเจอง่ายหรือเปล่า ระบบการติดตั้งเนี่ยมันง่ายมันทำความเข้าใจง่ายขนาดนั้นหรือเปล่า ไอ ที ของคุณอย่างเงี้ยในการที่ทำแก้ปัญหาระบบต่างๆ ให้กับลูกค้า เขาสามารถช่วยลูกค้าได้ไวหรือเปล่า อันเนี้ยอย่ารอจนถึง after sale service นะคะ มันช้าเกินไป คุณจะแพ้ในสงครามนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แคปหน้าจอไปก่อนละกันนะคะ ไม่สามารถลง detail ได้นะวันนี้เวลาเราน้อยจริงๆนะ Product ทำให้เรามีเงินมียอดขายมี cash flow กลับเข้ามาใช่ แต่ว่า system ต่างหากนะคะ ที่จะทำให้ เราเนี่ยสามารถผันตัวเองเข้าสู่ Digital Transformation ได้ ต่อไปเนี่ยนะคะก็จะเป็นการที่อยากจะให้ทุกทุกคนนะคะช่วยสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ในขณะที่เดี๋ยวจอยจะเล่าให้ฟังไปด้วย อันนี้จะเป็นช่องทางในการที่เราเอาไว้ติดต่อกันนะคะ ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนี้ แต่ว่าวิธีการเท่านั้นเองมันอาจจะมีความหวือหวา มีความแตกต่าง เป็นเกมให้ทุกท่านได้ลองเลื่อนขึ้นกดแบบนี้ อันนี้เป็น mock up นะคะ คุณจะได้รู้ว่าอ๋อในการที่เราเนี่ยจะติดต่อกับลูกค้าเองเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้ลูกค้าสแกนแล้วเอะอะก็เข้าไลน์อย่างเดียว แล้วเอาไปทำอะไรหลังจากนั้นเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่เราทำอันเนี้ยมันคือการที่เราเนี่ยอยากจะเชื่อมสัมพันธ์กับลูกค้า โดยเก็บเอาโปรไฟล์หรือสิ่งที่เขาสนใจ ในเกมแต่ละอย่างที่คุณเล่นลงไปเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเราผูกกับโค้ดอันนึงเข้าไปเพื่อให้เราเนี่ยเห็นว่าอ๋อความสนใจของลูกค้าณปัจจุบันตอนนี้เขาเป็นอย่างไร เราจะได้ provide sales provide product ของเราที่มัน match แล้วเหมาะสมกันขึ้น แล้วไปตอบโจทย์ลูกค้าได้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยเวลาเราพูดถึงคำว่า system หรือคำว่าการที่เราจะไป digital transformation ได้เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจาก system ทั้งหมด สี่ แบบรวมกัน marketing system การที่เราไปแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะหรือเราไปในฝั่งของ e-commerce อะไรก็ตาม ถ้าวันนี้เราไม่ได้มีตัว lead ที่เข้ามาอยู่ในการทำงานของเราเองเนี่ยเราเก็บไม่ได้เลย อันนี้เราจะมีปัญหาเรื่องของตัว data driven นะคะแล้วมันจะพัฒนาต่อไปไม่ได้เลยนะคะ พอเรามี marketing lead ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราต้องทำ sales system ของเราคือ ecosystem ของเราหมายความว่าการที่เราจะดูแลต้นกล้าอันเนี้ยค่ะมันคงไม่ได้โตแค่จากการรดน้ำอย่างเดียวจริงไหมคะ ใช่ไหมแต่มันต้องอาศัยแสงแดด มันต้องมีดินดี มันต้องมีองค์ประกอบหลายอื่น อันอื่น ๆ เข้ามาด้วย อันนี้คือการเลี้ยงดูปูเสื่อ lead ทุกอย่างที่คุณได้มาหนึ่งข้อมูล Data ที่คุณได้มาจากลูกค้าห้ามทิ้งเด็ดขาดค่ะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่อย่างนั้น คุณไม่ต้องคิดไปไกลเลยค่ะ คุณวิ่งเข้าในทุกแพลตฟอร์มที่มีทุกอีคอมเมิร์ซที่มี แต่สุดท้ายคุณจะไม่เหลืออะไรเลยค่ะ คุณจะไม่รู้จักจริง ๆ ว่าลูกค้าของคุณคือใคร ความสนใจเขาคือใคร คุณจะจ่ายค่าในการทำ marketing มหาศาลในท้ายที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้ SME เราจะรอดหรือเราจะไม่รอดขึ้นอยู่กับตัว Data ที่เราจะต้องเอาไปขับเคลื่อนองค์กรและแก้ปัญหา ใช้ในการตัดสินใจต่างๆ Fulfillment System ค่ะหมายถึงว่าระหว่างทางที่ของกำลังจะไปถึงมือของลูกค้าเนี่ยคุณได้พัฒนา service หรือระบบการให้บริการอะไรบ้างเนี่ยค่ะมันชนะกันที่ความเร็วจริง ๆ นะคะณยุคปัจจุบันนะคะ สุดท้ายระบบ Operation การที่องค์กรของคุณจะเข้าสู่ Digital Transformation อย่าลืมว่ามันเกิดขึ้นจาก สาม สิ่ง หลายคนอาจจะลืมไปเพราะว่าทำงานคนเดียวลุยคนเดียวโชว์เดี่ยว one man show แต่จากหลาย ๆ ท่านของผู้บริหารที่ขึ้นมา on stage ในวันนี้ ทุกท่านการันตีหมดเราทำงานคนเดียวไม่ได้จริง ๆ พนักงานของเราในวันนี้เขามีความรู้แค่ไหน people and culture นะคะ คือการสร้าง leadership ขึ้นมา ไม่งั้นคุณจะไม่มีตัวตายตัวแทนเข้ามาอยู่ในองค์กรเลย เพราะฉะนั้น strategy คืออันที่หนึ่งสองคือ people and culture สามสำคัญมากคือ operation เมื่อไหร่ก็ตามที่วันนี้คุณยังไม่มีเรื่องของตัว system เข้ามาทำให้ operation มันดีขึ้น ยังคงใช้กระดาษอยู่ ยังคงมีงานทับซ้อนเกิดขึ้นอยู่ในองค์กรของตัวเอง เราจะยังหยุดอยู่ที่เดิม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ SME ยังไม่ยอมเปลี่ยนวิธีการทำงานของตนเองนะคะ เพราะคิดว่าถ้าเปลี่ยนแปลงไปจะต้องมีปัญหาแน่ ๆ การันตีว่ามีปัญหาอยู่แล้วค่ะ มนุษย์เราการทำ change management เนี่ยมันยากเสียยิ่งกว่ายากจริง ๆ ค่ะ มันจะมีปัญหาแน่นอน แต่ถ้าวันนี้เราทำเหมือนที่ท่านผู้บริหารหลาย ๆ ท่าน วางเป้าหมายว่าเราอยากไปถึงที่ไหนในระยะยาว มันคุ้มค่าที่จะเปลี่ยนในตอนนี้เอาจริง ๆ และไม่ว่าคุณยินดีจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ยังไง เอ ไอ ก็ disrupt อยู่แล้วค่ะ แต่ทำไมเราต้องรอให้ เอ ไอ มา disrupt สู้เราเปลี่ยน mindset ของเราด้วยการเพิ่ม skill set ของเรา แล้วก็ทำให้คนในองค์กรของเราพร้อมรับ skill ใหม่ ๆ อันนี้ไปด้วยเลยดีกว่าไหมนะคะ สุดท้าย ecosystem คือสิ่งที่สำคัญวันนี้การที่เราเนี่ยเรามี คิว อาร์ code ของกันและกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะเป็น partnership ที่ดีให้กันก็ได้ในวันนี้ วันหนึ่งจอยอาจจะกลายเป็นลูกค้าของท่านผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านที่อยู่ในที่นี้ หรือบางทีจอยอาจจะกลายเป็น sales representatives ไปเป็น partnership ในการ plug in solution ของระบบ MEWE ของจอย ในบางสิ่งบางอย่างที่หลาย ๆ องค์กรอาจจะไม่ได้มีแบบนี้ค่ะเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายท้ายสุดนะคะ คือวันนี้สิ่งที่เราเนี่ยก้าวเข้าสู่การเป็น Digital Transformation เราทำอะไรบ้าง หนึ่ง เราเซิร์ฟลูกค้าให้กับลูกค้าองค์กรทำเรื่องการจัดฝึกอบรมพัฒนาทีมขายให้กับลูกค้านะคะในหลากหลายแบรนด์ เรา offer ลูกค้าในฝั่งของระบบที่ชื่อว่า MEWE นะคะ คือการมอนิเตอร์การทำงานของทีมขายให้เขา มี Data นะคะในการที่จะเอามา generate info ต่างๆ ว่าพนักงานขายเนี่ยทำงานเป็นอย่างไรติดต่อและสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าอย่างไรบ้าง Top rank sales performance เป็นอย่างไร feedback นะคะจาก sales promotion campaign ต่างๆ ที่ marketing ในแผนกของแต่ละของของทุกๆท่านทำ effective มากน้อยขนาดไหน อันเนี้ยเราจะรับ feedback ได้ทันทีนะคะจากระบบ MEWE เป็นตัวช่วยเหลือนะคะ เรายังช่วยลูกค้าของเราในการกระจายโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่าน telemarketing แล้วก็มีเรื่องของพื้นที่สื่อที่offer ให้สำหรับ SME เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่วันนี้เราก้าวเข้าสู่การทำ Digital Transformation แล้วก็กำลังอยู่ใน journey นี้ หวังว่าหลาย ๆ ท่านที่ได้ฟังอันนี้นะคะ จะลองกลับไป ลองพิจารณาดูว่าองค์กรของเราวันนี้เราได้ทำเรื่อง people and culture หรือยัง เวลาเราพูดถึงคำว่า เอ ไอ มันอาจจะดูใหญ่มาก เวลาเราพูดเรื่องคำว่า digital transformation มันก็ดูใหญ่มาก เอส เอ็ม อี ต้องรู้จักศักยภาพของตัวเราเองนะ บางครั้งการมีระบบใหญ่ๆ ใหญ่เกินตัวไม่เป็นประโยชน์สำหรับเรานะคะ ใช้เท่าที่เราต้องใช้แล้วใช้สิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์ก่อนเป็นอันดับแรก อย่าเพิ่งทำอะไรเกินตัว แล้วลงทุนในการที่จะไปสร้างแพลตฟอร์มอะไรด้วยตัวเอง เป็น partnership ร่วมกันกับแบรนด์อื่น ๆ โดยเฉพาะแบรนด์ที่เขาใหญ่กว่าเราแบบนี้นะคะ เข้า Academy นะคะที่ช่วยสนับสนุนเรื่องการเติบโต เอาพนักงานเข้ามาด้วยในคราวเดียวกัน ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากจะมาถามเพิ่มเติมก็ ถามเข้ามาในไลน์ได้ เราก็ถือว่าวันนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้ว แล้วเราอยู่ใน journey นี้ด้วยการขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็อย่าไปกลัวเรื่องของการทำ transformation สุดท้าย people people คือคนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ คนที่ขับเคลื่อน เอ ไอ ต้องเป็นมนุษย์ค่ะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกทำเรื่อง people transformation ให้เกิดขึ้นในองค์กรของตัวเองก่อน แล้วมันจะต่อยอดนำไปสู่การทำ digital transformation ทุกคนเติบโตได้อย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับพื้นที่ดีๆในวันนี้ ขอบคุณ PostToday ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญคุณปรัชนะอยู่ต่อบนเวทีสักครู่นะคะ ขอร่วมพูดคุยกันสักเล็กน้อยค่ะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณจอยนะคะเพราะปอ
ได้ค่ะชื่อจอยเรียกยากมาก
<laughs> เพราะปอเป็นคนหนึ่งค่ะที่ติดตามผลิตภัณฑ์ของคุณจอยมาก่อนนะคะ และได้เห็นคุณจอยในการทำธุรกิจประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นและรวดเร็วมาก
ค่ะ
แล้วก็จึงมีหนึ่งคำถามที่อยากจะถามคุณจอยเลยค่ะ ท่ามกลางเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ ต่างๆที่เข้ามาในปัจจุบันเนี่ยทำให้เราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคหรือรวมไปถึงผู้ประกอบการ เราจะต้องเปลี่ยนแปลงและปรับตัวในการรองรับอย่างนี้อย่างไรคะ
คือจริงๆสำหรับเรื่องของการปรับตัวเนี่ย ถ้าเราเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราไม่รู้สึกว่าเราอยากปรับ วันนี้เราจะโดนบังคับให้เปลี่ยนอยู่แล้ว ไม่ว่าเรายอมหรือไม่ยอมอะค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเนี่ยบอกว่าเราพร้อมยอมที่จะปรับเปลี่ยนก่อน นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะเริ่มแสวงหา solution ต่างๆ เราจะเริ่มกลับเข้าไปดูในองค์กรของเราก่อน เราจะเริ่มไปดู
ค่ะ
operation ของเราก่อน เพราะว่าการทำสามส่วนอ่ะ มันถึงจะทำให้เราอ่ะสามารถที่จะ scalable ได้ วันนี้จอยเชื่อว่าทุกคนอยากจะโตอ่ะแต่ปัญหาคือแล้วเราจะโตอย่างไรอ่ะ
อืม
ในในฝั่งของการที่เราจะเป็น
ใช่
เอ่อ transformation หรือการทำ digital transformation ให้มันเกิดขึ้น strategy เราเป็นยังไง ไปปรับไหม people and culture คนของเราอะแข็งแรงแล้วหรือยัง
อื ม
ซี อี โอ ทำงานคนเดียวมันทำงานไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ถูกไหม มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว พนักงานเอาด้วยกับเราหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
สุดท้ายมันก็คือเรื่องของ operation นะคะ
อืม
วันนี้ต้องเข้าไปดูมีแอปพลิเคชันไหน และอะไรอีกที่คุณจะใช้แพลตฟอร์มไหน อย่าใช้อะไรเลอะเทอะมั่วซั่วแล้วเก็บ Data ไม่ได้
ค่ะ
สุดท้ายคือเลือกใช้จริงๆที่มันเก็บ Data ได้แล้วมี Data เป็นของตัวเรา
อืม และที่สำคัญในเรื่องของการบริหารองค์กร เราจะสามารถนำข้อมูล Data ต่างๆ เหล่านี้นะคะ มาเปลี่ยนเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานของบุคลากรในองค์กรของคุณจอยเองเนี่ยมีวิธีในการใช้ในส่วนนี้อย่างไรบ้างคะ
การใช้ Data เนี่ยหลากหลายและ Data มีประโยชน์ หมายความว่าบางทีเนี่ยมันมีแพลตฟอร์มบางอย่างนะคะ สุดท้ายแล้วเราเนี่ยไม่ได้เก็บ Data เป็นของตัวเองเลย เราจัดส่งโดยเขาผ่านโดยเขาแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เวลาเราตัดสินใจเนี่ยเราจะถูกบดบังข้อมูลหมายความว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยเวลาเราตัดสินใจปุ๊บมันจะไม่เป๊ะ
ค่ะ
หมายความว่าเราจะไม่รู้เลยว่าคนไหนหรอคือลูกค้าใหม่คนไหนคือลูกค้าเก่า spending power ของลูกค้าแต่ละท่านทำอย่างไร
อื ม
ความสนใจณปัจจุบันของลูกค้าเป็นอย่างไร การที่เรามีข้อมูลตรงนี้อยู่ในมือมันเป็น
ค่ะ
power อันนึงของเราอะค่ะในการที่จะทำให้เราเนี่ย
อืม
build relationship ปกติแล้วเนี่ยเคยได้ยินกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ไหมคะ การหาลูกค้าใหม่ตลอดเวลาทำให้เราใช้เงินเยอะมากและมหาศาลในการที่เราจะได้ lead ใหม่ๆเข้ามา แต่ลูกค้ากลุ่มเดิมๆของเราที่เกิดการ repeated customer เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในองค์กร generate income และยอดขายถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับบริษัทของเรา
อืม
นี่แหละคือข้อมูลของการใช้
ค่ะ
Data ค่ะทุกคน